รถมือสองผ่อนวันละ 133 บาท เอาไหมล่ะ โอ้โห เพราะว่า Nissan Almera นะคะ ถามว่าเอาไหมล่ะ ผ่อนแค่วันละ 133 บาทเท่านั้นนะคะ กับ Nissan Almera ปี 2018 เราไม่ได้มีแค่สีดำสีเดียวนะคะ เรายังมีอีกหลายสีให้เลือกเลย ไม่ว่าจะสีขาว สีเทา สีบรอนซ์นะคะเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามที่ชอบเลยด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะ สีดำตัดด้วยโครเมียม แล้วก็ชอบไฟของเขาค่ะ ดูน่ารักดี ภายในนะคะนี่ Nissan Almera นะก็มาในแบบเบาะผ้าตัดด้วยลายตะเข็บสีขาวแบบนี้นะคะ ลงตัวสวยงาม พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นิดนึง ในคอนโซลกลางนะคะ ก็แอร์นะคะ 2 ตัวแล้วก็แอร์ออโต้แบบนี้ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เบรกมือนะ ก็ push start นะคะ เป็น push start เรียบร้อยและเครื่องค่อนข้างที่จะเบานะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ที่นั่งด้านหลังนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลย เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีขาวเนาะสวยๆดูเรียบๆนะคะ ภายในนะคะค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากเลยนะ ด้านหลังเนี่ยนั่งกันสะดวกสบายนะคะ ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะ ครอบครัวเล็ก 4-5 คนสามารถนั่งได้สบายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูโปรงด้านหลังนี่นะคะ ด้านหลัง นะคะค่อนข้างที่จะกว้างเลยนี่นะคะ มาพร้อมล้ออะไหล่แบบนี้เลยนะ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ใส่กระเป๋าขนของได้เยอะเลยนะคะ หรือจะซ่อน คนซ่อนกิ๊กสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถถูกๆ จัดให้เลยนะคะกับ Nissan Almera Almera ผ่อนแค่วันละ 133 บาทนะคะ รวมแล้วเดือนละประมาณ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจรถผ่อนถูกๆ สวยๆ แบบนี้ ปีค่อนข้างที่จะใหม่แบบนี้นะคะ ปี 2018 รีบติดต่อเข้ามาหาแนนได้เลยนะคะ